การเวลาผ่านไป 15 ปี หลังจากมนุษย์และปีศาจเริ่มทำสงครามกัน มนุษย์ได้บุกเข้าไปยังโลกปีศาจผ่านทางประตูมิติ และสามารถยึดที่มั่นสำคัญแห่งหนึ่งได้ แต่ก็ต้องเสียดินแดนอีกแห่งหนึ่งไปจากจังหวะโต้กลับของกองทัพปีศาจ กลุ่มอาณาจักรทางตอนใต้ที่หนาวเย็นสุดขั้วกลายเป็นศูนย์กลางของสงครามย่อยๆกับปีศาจ ภัยอันตรายและความโกลาหลด้วยน้ำมือของปีศาจทำให้ผู้คนต้องทนทุกข์ทรมาน ท่ามกลางความโกลาหลเหมือนฝันร้ายนั้น ผู้กล้าคนหนึ่งได้ยืนหยัดขึ้นพร้อมกับสหายอีก3 คน แล้วออกเดินทางไปปราบเหล่าปีศาจ การโจมตีที่รุดหน้าของพวกเขากลายเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของเหล่าผู้คนที่อาศัยอยู่ตามอาณาจักรส่วนกลาง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผู้กล้าขุ่นเคืองกับการบุกโจมตีโลกปีศาจที่ไม่ได้ดังใจ หรือว่าเพราะด้วยเหตุผลอื่น เขาจึงแยกทางกับเหล่าสหายและมุ่งหน้าไปยังปราสาทของจอมมารเพียงลำพัง เปรียบเสมือนลูกธนูที่ถูกปล่อยออกมาและตรงดิ่งยิ่งกว่าเชือกที่ถูกขึงเอาไว้ จอมมารผู้กล้าจับคู่กู้โลก
君の邪魔をしたいんだ。独りよがりでいいんだ。気を隠すなら森だって言うよ。ミスタイプから始め出会い直すのもいいさ。時系列を敵に回そう。強さだけが武器じゃない。その意味を今教えてくれたね。君に見せたいんだ。この向こう側にあるもの。風が強い君にもわかるはず。僕は飛べないさ。分けあげるなんて甘えだろう。さあこの手を取れ貫くならさ。
ตอนที่1
แปลกมาก ปราสาทใหญ่ขนาดนี้แต่กลับไม่มีใครอยู่เลย กับดักนั่นเหรอ ฮะ ไม่ผิดแน่ จอมมารศัตรูผู้อาฆาตของข้าอยู่ข้างหน้านั่น หากบั่นศีรษะมันได้ ข้าก็ไม่เหลืออะไรให้อาวรณ์แล้ว แกคือจอมมารสินะ การต่อสู้กับเผ่าปีศาจที่ดำเนินมายาวนานจะได้ถึงจุดจบสักที ยา ฮะ เฮ้ย ฮะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะผู้กล้า
เนี่ย เจ้าเป็นใครกันน่ะฮะ
จอมมารไง
จอมมารเหรอ อ๋อ พูดบ้าๆนะเจ้าเป็นใครกันแน่
ก็บอกว่าจอมมารไง
เฮ้ย ทำไมจอมมารถึงเป็นผู้หญิงล่ะ
ก็มันเป็นสมญาที่มีมาแต่เดิมนี่ทำไงได้ เราคือจอมมารรุ่นที่ 43 ผู้มีฉายาในตาทับทิม
นี่เจ้าเป็นจอมมารจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่ มีตราสัญลักษณ์ด้วยนะ
ฮะ อย่านะอย่าทะลึ่งมาเปิดอกอวดข้านะ
เราไม่ได้ตั้งใจทำเช่นนั้นเลย
ขอแก้คำพูดหน่อยแล้วกันจอมมาร ถึงเจ้าจะเป็นสตรีหรือจะอึมแค่ไหนแต่ข้าคือผู้กล้าผู้กล้ามีหน้าที่ต้องปราบจอมมารเพื่อผู้คนเพราะว่า มันคือความยุติธรรมเตรียมตัว
งั้นเราจะหลีกทางให้ แล้วก็ขอกล่าว ทักทายท่านว่าสวัสดีค่ะ
อะไรกันเนี่ยความน่าเกรงขามอยู่ไหนกัน
เรารอมานานแล้ว
เอ๊ะ
เราเฝ้ารอการปรากฏตัวของท่านมานานมากแล้ว เราตั้งหน้าตั้งตารอมาตลอด รอคอยที่จะได้พูดคุยกับท่าน
ไม่ได้การเราทำอะไรอยู่เนี่ย
เรามาเปิดฉากกันดีกว่า ฉากแรกหรือไม่ก็ ฉากสุดท้ายของเรากับผู้กล้า
ตั้งใจพูดอะไรกันเจ้าจอมมาร
จงมาเป็นของเราผู้นี้เถิดผู้กล้าเอ๋ย
ขอปฏิเสธ
ไม่คิดสักหน่อยเหรอ
พูดบ้าๆนะ รู้บ้างไหมว่ามีกี่ประเทศที่ล่มสลายด้วยน้ำมือเจ้า
ให้ตายสิเจ้าพวกปีศาจฆ่าเท่าไรก็ไม่หมดสักที อย่าโมโหไปเลย นอกจากเปลืองแรงเปล่าๆแล้ว มันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก
พอกันที ยามที่อุลตร้า happy สุดก็คือเวลานอนนี่แหละ หนึ่งกระทงสำหรับผู้กล้าที่ทิ้งฉันไปคนเดียวได้ลงคอ แต่บ้านหนุ่มซิงเอ๋ย
ยังมีเรื่องประเทศแห่งพงไพรอีก ที่นั่นเคยเป็นประเทศที่สวยงามเต็มไปด้วยสีเขียว แต่เป็นเพราะพวกเจ้า ทำให้ท้องฟ้าถูกย้อมไปด้วยความมืด ผู้คนต้องตกระกำลำบาก
เป็นเพราะถางป่ามาทำฟืนแบบไม่คิดทำให้เกิดมลภาวะจนนำมาซึ่งการล่มสลายด้วยมือตัวเองหรือเปล่า
นี่ มลภาวะเหรอ
ไม่เข้าใจงั้นเหรอเนี่ย
อย่ามากลบเกลื่อนด้วยคำที่ไม่มีความหมายนะ รัฐมนตรีประเทศแห่งดีบุกที่ถูกมารเข้าสิงก็เป็นฝีมือพวกเจ้าไม่ใช่เหรอ
พอทำเรื่องชั่วๆแล้วโดนจับได้ก็เที่ยวป่าวประกาศว่าถูกปีศาจล้างสมอง เอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นก็เป็นสันดานของนักการเมืองนี่
สงครามกับกลุ่มอาณาจักรทางใต้ล่ะ ข้าเห็นกับตาว่าคนหลายร้อยต้องถูกฆ่าด้วยน้ำมือของกองทัพปีศาจนะ จอมมาร ข้าไม่ยกโทษให้เจ้าแน่
ปีศาจก็โดนมนุษย์ฆ่าเหมือนกัน
เพราะปีศาจมันชั่วช้าไง
ใครเป็นผู้กำหนดเรื่องนั้นล่ะ หากท่านเป็นพระเจ้าเราก็ไม่เถียงหรอก
หนวกหูนะ
วางมือเถอะ เราชอบท่านจริงๆนะ
ไม่ต้องมาปากหวานเลยเหรอ นี่อะไรอ่ะ
นี่ก็คือผลจากมุมมองเชิงเศรษฐศาสตร์ เฮ้ยเศรษฐศาสตร์ก็ไม่รู้จักเหรอ
นี่ขอโทษนะที่โง่มันคืออะไรอ่ะ
มันก็คือสรุปข้อดีของสงครามจากมุมมองแบบที่ว่านั่นยังไงล่ะ
สงครามจะไปมีข้อดีได้ไง
ขอดื่มให้กับสงครามครับ อานิสงส์จากการที่ทำสงครามกับปีศาจทำให้มนุษย์อย่างเรามีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น โรคระบาดและความอดอยากที่ดำเนินมากว่า500 ปีก็พลอยลดเลือนไปด้วย
ขอดื่มให้กับสงครามที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งให้กับทวีปส่วนกลาง
เนี่ยดื่มให้สงคราม
ดื่มให้สงคราม
ไม่จริง มนุษย์เห็นด้วยอย่างนั้นเหรอ กับเรื่องแบบนั้น
พวกปีศาจก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเดิมทีเผ่าที่ทรงอิทธิพลตามท้องถิ่นและเจ้าผู้ครองแคว้นต่างก็อ้างตัวเองเป็นราชาเพื่อทำสงครามนองเลือด แต่ตอนนี้กลับเป็นอันหนึ่งอันเดียวภายใต้นามของเรา โดยเหตุนั้นสงครามจึงเปลี่ยนแปลงทั้งมนุษย์และปีศาจ
ผลลัพธ์มันอาจจะเป็นอย่างที่ว่า แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องริเริ่มหรือปล่อยให้มันดำเนินต่อไปทั้งนั้น เจ้าน่ะคืออาชญากรสงคราม
อืม
แต่ว่าก็พอเข้าใจว่าเจ้าไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ข้าจะอยู่ข้างเจ้าเอง ยอมแพ้ซะเถอะ
ทำให้สงครามยุติลงตอนนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เป็นอะไรไปแล้วองค์ชาย
ท่านพ่อครับ พวกเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินสงครามกับปีศาจต่อไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอ แบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอ
ประเทศของเรามีแต่พื้นที่ที่ไม่เหมาะกับการเพาะปลูก และที่ได้รับเงินสนับสนุนมหาศาลจากส่วนกลางก็เพราะว่ากำลังตกอยู่ในภาวะสงคราม นึกดูสิ ก่อนที่สงครามจะเริ่ม ประเทศของเราเคยสุ่มเสี่ยงที่จะล่มสลาย
เป็นแบบนั้นจริงเหรอ อาณาจักรส่วนกลางบริจาคทรัพย์สินให้กับบรรดาอาณาจักรทางใต้ที่ประสบภัยสงคราม เพื่อให้นำเงินนั้นไปซื้อปัจจัยและอาหารไม่ใช่เหรอ
อืม
อาณาจักรส่วนกลางมอบมันให้กับอาณาจักรทางใต้โดยไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลย มีความเอื้อเฟื้อโดยปราศจากนัยยะนี่
ไม่ใช่หรอกผิดแล้ว
เอ๊ะ
มีผู้ที่ได้รับประโยชน์เต็มๆอยู่ เอาล่ะเชิญเลย
เออ ทานแล้วนะครับ ไม่ใช่สิ
ค้างไว้ตรงผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สินะ
ใช่
ความปลอดภัยไง
ความปลอดภัยเหรอ
ทั่วทั้งโลกมนุษย์ตกอยู่ท่ามกลางไฟสงครามหรือเปล่า
ไม่หรอก กลุ่มอาณาจักรส่วนกลางเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลย อืมเออ
ถือนี่เอาไว้สิ
อืม อืม ฮะ เออ นี่มัน
มันคือตะเกียงที่จะฉายมโนภาพที่สลักอยู่ภายในใจของผู้ที่สัมผัส หรือก็คือเรากำลังดูความทรงจำของท่าน
ฮะ เออ นั่นมัน
งานเต้นรำที่จัดเป็นประจำทุกคืน แสงสว่างที่อลังการ อาหารอันหรูหรา
จริงสิ ข้าเห็นขุนนางที่เมาเหล้าอยู่ในไร่องุ่นด้วย อย่างกับว่า สงครามอะไรนั่นเป็นเรื่องล้อเล่น
ตรงกันข้ามเลย มันเป็นแบบนั้นได้ก็เพราะสงคราม
ใช่ก็บ้าแล้ว
สมมุติว่าสงครามยุติ ท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น โลกก็จะสงบสุข
ถ้าปราศจากการบริโภคมหาศาลแบบนี้ บรรดาผู้ผลิตของกลุ่มอาณาจักรส่วนกลางก็จะได้รับผลกระทบ ต้องมีคนตกงานมากมาย เสบียงอาหารในแต่ละวันก็จะขาดแคลน ไม่แน่ว่าอาจจะมีผู้คนล้มตายอีกนับหมื่นคน
ไม่จริง
แล้วก็ยังมีปัญหาอีกข้อหนึ่ง
อ๋อยังจะมีอีกเหรอ
น่านั่งลงก่อน
อ๋อ
ท่านบอกว่าดูเหมือนสงครามจะทำให้เสบียงอาหารถูกส่งไปยังประเทศที่ไม่มีอันจะกินสินะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการผลิตอาหารจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยหรอกนะ ตามที่ต่างๆทั่วโลกยังมีคนที่อดตายอยู่
ได้โปรดเถอะค่ะ น้องสาวของฉันยังอยู่ข้างใน
เฮ้ย เพราะงั้นถึงต้องเผาไงเล่าคนที่ติดโรคมารร้ายจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาด
หากสงครามยุติลง ก็ยิ่งมีเด็กพวกนั้นเพิ่มมากขึ้น โลกจะเต็มไปด้วยคนหลายแสนที่แกว่งดาบเป็นอย่างเดียวโดยที่ไม่รู้ทักษะการดำเนินชีวิตเลย อาหารจำเป็นต่อการดำรงชีวิต แต่มันไม่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยหรอก หรือก็คือคนหลายแสนไม่สิ คนหลายล้านจะต้องมีอันล้มหายตายจาก
เราจะบอกความจริงออกไปดีไหมเนี่ย
เรื่องที่ว่าหน้าอกของเจ้าเล็กกว่าที่ประกาศไว้อย่างเป็นทางการน่ะเหรอ เฮ้ย
ว่าไงนะ
แค่ล้อเล่นขำๆนะครับ
ถ้าเผยความจริงที่ว่าพวกเราหายไปคนหนึ่งแล้วก็ ชาวบ้านอาจคิดว่าหมอนั่นเป็นพวกขี้ขลาดตาขาวก็ได้ แบบนั้นน่ะ ฉันทนไม่ได้หรอกนะ
ไม่มีทางอื่นนอกจากว่าไปตามเนื้อผ้าเนี่ย
ทำไมกัน ทำไมถึงแยกไปคนเดียวล่ะ
ไม่จริง เรื่องแบบนั้นมัน
นั่นคือเรื่องจริงแน่นอน
เชื่อก็บ้าแล้ว
บางที พวกราชาของมนุษย์อาจรู้เรื่องก็ได้ ไม่ว่าสงครามจะยุติลงด้วยชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ มนุษย์ก็ต้องถึงการล่มสลายอยู่ดี ถึงเลือกที่จะไม่พึ่งกองทัพ แต่กลับส่งท่านมายังไงล่ะ ถ้าปีศาจได้รับชัยชนะ พวกนั้นอาจจะปักหลักในดินแดนมนุษย์ เกิดการแย่งทาสและสร้างอาณานิคมเพิ่มขึ้น
ใครจะยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้น
ถ้ามนุษย์เป็นฝ่ายชนะ ก็คงทำแบบเดียวกันนั่นแหละ
มนุษย์ไม่ทำแบบนั้นหรอก
ต่างโลกต่างก็ถึงจุดจบเพราะแบบนี้
นี่มัน
ทิวทัศน์ที่เราฝันเห็นมาตลอดยังไงล่ะ
อ๋อ
มโนภาพที่เราปรารถนา
มโนภาพ ที่เจ้าปรารถนา
ใช่แล้ว ท่านเคยนึกสงสัยไหมว่ามีอะไรที่อีกฝั่งของเนินนั่น เคยนึกสงสัยไหมว่าที่ปลายทางของเรือลำนี้จะมีอะไรรออยู่
อาจจะเคยนะ มีอยู่บ่อยไป
ใช่ไหมล่ะ ท่านเป็นผู้กล้านี่ ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
ท่าทางดีใจนะ
เราอยากเห็นอะไรที่ว่าแบบนั้นล่ะ อยากเห็นโลกหลังสงครามที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะฉะนั้น เราขอพูดอีกครั้ง จงมาเป็นของเราผู้นี้เถิดผู้กล้าเอ๋ย เพื่อตามหาสิ่งที่เป็นความหวังซึ่งเรายังมองไม่เห็น เราอยากให้ท่านเป็นดวงตา เป็นแสงสว่างนำทาง เป็นดาบให้กับเราผู้นี้ ได้หรือเปล่า
ไม่ได้หรอก
ไม่มีทางเหรอ
ไม่มีทาง
ไม่มีที่ให้เจรจาเลยเหรอ
ไม่มี
ยอง
ก็บอกไม่มีไง ข้าพูดจริงนะ เอ้ย
แต่เราเห็นว่ามี
เอ้ยทำไมต้องใช้ตามองขึ้นมาแบบนั้นด้วย
โบราณสอนไว้ว่าให้แบ่งโลกครึ่งใบเป็นสื่อในการเจรจา
เอ๋ ฮะ
ท่าทางสบายมากเลยนะ
ผู้กล้าที่ไหนจะยอมรับข้อเสนอนั่น ก็เหมือนให้กลับไปเริ่มใหม่นั่นแหละ
คำสอนโบราณที่เรารู้ก็ว่าแบบนั้นเหมือนกัน
ใช่ไหมะ
นั่นสิ ที่สำคัญต่อให้ยอมพบกันคนละครึ่งทางมันก็เกิดการแบ่งแยกเป็นสองฝ่ายอยู่ดี การเผชิญหน้าระหว่างโลกมนุษย์กับโลกปีศาจ ก็จะเปลี่ยนเป็นแค่การเผชิญหน้าระหว่างดินแดนที่ปกครองโดยผู้กล้าและจอมมารเท่านั้นเอง ข้อสรุปนั้นจึงเป็นอันตกไป
เฮ้อ การเจรจาล้มเหลวสินะ แต่ข้าก็หมดอารมณ์ที่จะสู้ด้วยแล้วล่ะ
เรามีสิ่งที่มอบให้ได้ทั้งหมดไม่ใช่แค่ครึ่งหนึ่งอยู่
เอ๊ะ
ตัวเรายังไงล่ะ
ฮะ
เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน เราก็อยากได้ตัวผู้กล้า เราอยากจะครอบครอง ทุกสิ่งทุกอย่างของผู้กล้า ใบหน้าท่านดูเพี้ยนๆนะ
เจ้ารู้ตัวไหมว่ากำลังพูดอะไรอยู่อะ
ก็ต้องรู้สิ
สติล่ะ
ยังดีอยู่แน่
อ๋อ
จะถ่ายทอดเสียงเต้นของหัวใจให้รู้เอาไหม
ไม่ได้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 
ไม่ได้เลยเหรอ
เออมา
ดูมีที่ให้เจรจายิ่งกว่าเมื่อกี้อีก
อย่าเข้ามานะ
ถ้าไม่อนุญาตเราไม่แตะต้องท่านหรอก
เย้ย
เราเป็นพวกให้ผลช้า
เออ
แต่หากท่านครอบครองเราไว้ก็จะสะดวกในหลายๆเรื่องนะ
อย่างเช่นอะไรอะ
สามารถก้าวข้ามสงครามนี้ไงล่ะ แน่นอนว่าไม่ใช่เดี๋ยวนี้ ต่อให้เรายอมศิโรราบพวกราชาของมนุษย์ก็ยังคงปิดเรื่องนั้นโลกปีศาจก็จะแต่งตั้งจอมมารตนใหม่มาแทนแถมสงครามนี่ก็ยังมีความจำเป็นต่อทั้งสองฝ่ายอีกด้วย แต่ว่า ถ้าหากสามารถบรรลุถึงตอนจบที่ต่างออกไปได้แล้วก็ มันก็จะไม่ใช่แค่เพื่อเรา แต่มันคือความหวัง ที่ไม่มีใครเคยเห็นของโลกในทุกภพเลยใช่ไหมว่าไงล่ะ
เรื่องนั้นมัน
หืม
เจ้าเป็นใครกันแน่
หากกองทัพมีหน้าที่ทำให้สงครามยุติแล้วก็ หน้าที่ของราชาก็คือหาจุดที่ได้ข้อสรุปไง
เจ้าต้องการข้าด้วยเหตุผลนั้นเหรอ
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้
เออ
เอ้ยอย่าเข้าใจผิดนะ ข้าอยากได้ตัวผู้กล้าจริงๆนะ
น่ะ
ข้าอยากให้ท่านพาไปดูว่ามีอะไรรออยู่หลังจากนั้น
เฮ้ย น่ะ น่าใกล้เกินไปแล้ว
ขออภัย
เออ
แต่ว่า คือสิ่งที่เรียกว่า
ฮะ
ความงามของรูปลักษณ์ภายนอกและเรือนร่างที่สมบูรณ์ ตามความประสงค์ของมนุษย์ที่เรียกว่าผู้ชายนั้น คือว่าเรายังขาดไปอยู่
ไม่เห็นจะเป็นแบบนั้นเลย
ไม่นะเป็นสิ
เออ
เป็นต้นแขนที่จับได้เป็นลูกๆเลยอ่ะ
อย่าโอดครวญนะ
แต่มันย้วยได้แบบนี้เลยนะ
เออคือว่า
สิ่งที่ภูมิใจได้ก็คือพรหมจรรย์ของเรา เพราะเรายึดมั่นสัญญาเหนือสิ่งอื่นใดสัญญารูปแบบนี้จึงซึมลึกไปถึงจิตวิญญาณของเรา และมันจะคงอยู่ทั้งในอดีตและอนาคตเหนียวแน่นยิ่งกว่าเหล็กกล้าซะอีก เราจะอยู่เคียงข้างท่าน ไม่ว่าจะยามที่แข็งแรงหรือยามที่เจ็บไข้ก็จะไม่ห่าง ว่ายังไง ท่านจะยอมมาเป็นของเราไหม
ต้องเข็นฆ่ากันอีกมากสินะ
จนกว่ามันจะจบ เราก็สัญญาไม่ได้ว่ามือท่านจะไม่ต้องเปื้อนเลือด ทั้งเราและผู้กล้าเองจะต้องเผชิญกับเรื่องร้ายๆอีกมากมาย
เยอะ เย็นจะเยือกเลยนะ
รู้สึกหนาวเหรอ
เปล่า รู้สึกดีต่างหาก
ตัวของเรา เป็นของผู้กล้า
ตัวของข้าเป็นของจอมมาร
ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะ
ทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ดีใจจังเลย
เฮ้ย อย่ามากอดสิเอ้ย
โฉ
แล้วจะเริ่มจากอะไรก่อนล่ะ
นั่นสินะ เริ่มจากเรื่องอาหารกันก่อนเลย
การเดินทางอันยาวนานสินะ
ท่านไม่ชอบงั้นสินะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเจ้าล่ะว่ายังไง เตรียมใจเอาไว้หรือยัง
แน่นอนอยู่แล้ว เรากับผู้กล้าน่ะ จากนี้เป็นต้นไป จากนี้ไปชั่วชีวิตเรากับผู้กล้าจะไม่แยกจากกัน
เรื่องนั้นแน่นอน
อ๋อ
ต้องรักษาสัญญาด้วยนะ
อืม ฝากด้วยนะ ผู้กล้า
ฝากด้วยนะ จอมมาร
ขอกอดทีได้ไหม
เอ๊ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเถอะ
<laughs>
เอ๊ะ ฮะ
กอดแน่นๆ
ฮะ
ผู้กล้าจุ๊บ
เอ๊ะ
ไม่ใช่สิหรือแบบนั้นนะ แบบกอดแน่นๆแน่นๆแน่นๆนะ
จอมมาร
จุ๊บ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  จะทำอะไรก็ต้องซ้อมให้คล่องสิ
เอออืมเออก็คงงั้นน่ะ
กอดแน่นๆอย่างนั้นแหละ
ฮะ
ผู้กล้าผู้กล้าช่วยลืมไปทียิ่งเร็วได้ยิ่งดี
อืม จะพยายาม
ผู้กล้า ผู้กล้า
เออ
จริงสิ
ฮะ
อ่ะอึ๊บ
เอ๊ะ เออไอ้นั่นถอดได้ด้วยเหรอ
เออ ปกติไม่ใส่หรอก
เออเออ
เอาละไปกันเถอะไปหาสิ่งที่อยู่อีกฟากของเนินนั่น
อืม อา
遠い光霧の夜闇にとらわれる気配だけそれは幻の花びら。ゆっくりと剥がれてゆく塗り固めたこの空の扉、雷鳴を感じる心は響かせるの心はその彼方へ。小さい光。